สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกคนนะครับ มาตัดลำมันเบิ่งทีมงานเฮาครับผม มีตั้งแต่ฟางห้อยก้นหมดคู่คนเลยเด้ ทีมงานผู้สาวเหลือหน่อยเฮา ตัดไปนำ มัดไปนำ สิพาตัดลำมันพี่น้อง โอ้ มีดตัวนี้คือบ่เข้าแท้วะ ดอนกลับ ฝนเข้าอยู่แต่ว่าหากบ่เข้า มื้อนี้มาตัดลำมันมื้อนี้ มื้อวานนี่ขึ้น มื้อนี้ตัดลำ มีตั้งแต่ลำใหญ่ๆ เฮ็ดทรงใดล่ะนี่ ลำมันบ่แม่นส่ำหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย ส่ำแขนลำมัน ลำมันมีแต่ลำใหญ่ๆ คนงานก็ขาดอยู่เรื่อยๆ มื้อวานนี้ 11 มื้อนี้เหลืออยู่แปด มันทีมงานผู้สาวเหลือหน่อยเฮาก็เลยกำลังบ่เพียงพอ มาเฮ็ดแหน่มื้อหนึ่งสองมื้อก็เมื่อย บ่คือหนุ่มน้อยซอยแหลมเด้ ผู้ใดอยากได้ลำมันมาเอาเด้อครับเด้อ ลำมันพันธุ์อิหยังดอกนี่ เพิ่นสั่งมาจากพุ้นเด้ มาจากกำแพงเพชร เพลี้ยบ่มีกิน เพลี้ยจะเป็นเพลี้ยย้านคัก บ่คือก้านแดง ก้านแดงนี่เพลี้ยกินมุ่นมีตีแหลกหมดเลย แต่เพิ่นนี่เพลี้ยย้าน หัวก็ใหญ่เด้อพี่น้อง หัวใหญ่ดีอยู่ หัวใหญ่กว่าแครอทแน่เล็กๆ นี่ส่ำหนึ่งนี่ละ หัวนี่ โอ้ย ใหญ่กว่าแครอท ทำงานบ่มีเถ้าแก่เด้ เถ้าแก่บ่มี มีแต่ลูกน้องเบิดมื้อนี้ ทีมงานเถ้าแก่ปล่อยเด้นี่ มันหัวใหญ่หลาย เถ้าแก่เลยปล่อย บ่มาฮอดใกล้เลย อยากอาย เถ้าแก่อยากอายลำ อยากอายหัวมัน ผู้ใดสนใจอยากได้ลำมันก็ติดต่อได้เด้อ หายากเด้ พันธุ์เพลี้ยยานนี่ ติดต่อนำทีมงานนี่ก็ได้ ขายหมด บ่จ่งไว้ ขายก่อนเถ้าแก่เลย เถ้าแก่บ่ต้องมานี่ เถ้าแก่เฮาขายก่อนเถ้าแก่เลย เอ้ย ลำมัน นะ ยับไปไกลๆ พี่น้อง อยู่ไกลหลาย ยับไปไกลๆ ยับไปไกลๆ เอ้ย ฮกคัก ฮกแฮง ฮกแฮง บ่มีงานก็บ่รับดอกพวกปลาซิว พวกใจปลาซิวบ่รับดอก โอ้ย มัดบักใหญ่เลย เฮ็ดจั่งใดเนี่ยนี่ มันคือลำอันนี้ มัดใหญ่ ตั้งแต่แบกลำมันนี่ก็บ่าแตกแล้ว ลำมันก็ใหญ่โพด
500 5 มื้อก็ 500
แม่นหยัง อยู่ไส
ของโรงพยาบาล
มันได้ปานนั้นอยู่บ่ บ่ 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 บ่ได้ปานนั้นดอก
นี่ตัวละ 5 มื้อก็ 500 เนาะ
เขาปานนั้นบ่เด้อ บ่ ไปนอนโรงพยาบาลเด้อ อาจารย์ตุ้ยมึง เขาให้แค่ 5 คืนบ่ เกินนั้นก็บ่ได้อีก โอ้ โอ้ เพลี้ยบ่กินอีหลี เพลี้ยกินตั้งแต่เหง้าแหม แปลกบ่ พันธุ์มันม่วน เพลี้ยกินแต่เหง้า
ยอดเขียว
ยอดบ่ขึ้นไปกิน มันกินตั้งแต่เหง้า เออ มันย้าน เพลี้ยย้าน ตัดลำมันนี่ก็ปวดแขนนี่เมิด มันใหญ่หลาย ลำมันมันใหญ่ ปวดแขน คูมันก็สูง คูมันก็สูง ลำมันของแท้นี่ล่ะ ลำมันของแท้เขา แต่ละแบกนี่บ่ต้องพูดถึงว่ามัน 50 ลำ แต่ว่านับแล้วมัน 25 ลำ เห็นบ่ โอ้ย โพดอีหลีแหม แน่นอนของเขาอยู่ลำมัน กำลังสองมัด เบิ่งมัด เบิ่งมัด โอ้โห ลำมัน ลำบ่แม่นน้อยๆ มัดก็ใหญ่ ตัดคราวเดียวได้บักหลายเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ทีมงานเฮาสู้ขนาดเลย ครับ ฝากจักหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ครับ สวัสดีครับ